สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ หน้าก็จะแบบโทรมๆนิดหนึ่งแล้วก็ซีดๆนะคะ เพราะว่าอยู่นานแล้วก็เอาข้าวมาขายตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ รถเยอะมากค่ะทุกคน วันนี้ก็มีพี่ตีกับพี่วุ้นเส้นมาหานะคะ แล้วก็เราออกมาขายข้าวพร้อมกันก็คือนุ่นขายข้าวเสร็จ ก็พี่วุ้นก็จะออกกลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปส่งนนท์เอารถนะคะ นี่นะคะ อันนั้นก็เสื้อแดงนั้นนนท์นะคะ แล้วก็พี่ตีที่ใส่หมวกนะคะ พี่วุ้น พี่วุ้นเดินไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน นนท์ถ่ายคลิปให้นนท์นะคะ ดูพี่ เอฟ ซี มองเห็นด้วย พี่คนนี้มานุ่นน่าจะเจอหลายรอบแล้วเลย มาแกก็ทักนะคะ มาก็เจอคนรู้จักก็ทักกันนะคะ เหมือนพี่ พี่นั้นแกชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ แต่เฟซแกชื่อมอม้า แกก็ทักนะคะ ก็ไปไหนก็มีคนทักเหมือนกันนะคะ ถ้ามาขายที่นี่ คนนี้คนที่ใส่หมวกนี้เสื้อสีฟ้านี้เป็นประธานนะคะ เห็นว่าเป็นประธานเนาะ เออ มาวัน มาวันที่ประธานมานะคะ ทุกคน แล้วก็มาแอบถ่ายน้องนนท์กันนะคะ นี่ ดูรถเสียนะคะ เลยได้มาดูนะคะ แต่ละคน นี่ มีพี่ เอฟ ซี ได้สติกเกอร์พี่ตีไปนะคะนู่นนะคะ พี่วุ้น พี่วุ้นใส่หมวกสีชมพูนะคะ เสื้อสีส้มอยู่ทางนั้นนะคะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ตอนแรกน้องคิดว่าถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จวันที่ยี่สิบแปดจะไปหาน้องนนท์เนาะ แต่วันนี้ก็เหมือนแบบ เออ นนท์ก็ได้มาหากับพี่ตีนะคะ ทุกคนก็อาจจะสนใจดัมนะคะ เพราะว่าคันนี้ต่อดัมนะคะทุกคน มาเททีไรคนก็จะสนใจนะคะ ถ่ายนะคะ ไม่เอา นี่
นี่ครับอยู่ในระหว่างรอขึ้นแต่ช่างรถเปล่าครับ
ทางนี้ก็ถ่ายทางนู้นก็ถ่ายโอ้ถ่ายอะไรเยอะแยะเขาตัดเลย
เขาตัดเลยเขาดูยังไง
อันนี้ผมบันทึกวิดีโอ
อ๋อ
ไม่ได้ไลฟ์สดเอาแบบรวดรัดตัดตอน
ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงอ๋อ
ยังยังครับ
ต้องไปตัดก่อนใช่ไหมอ๋อ บันทึกไว้เฉยแล้วเราก็
ครับ
นี่อันนี้เฮียที่เป็นคน
มีตัดต่อใช่ไหม
ใช่
รับซื้อนะคะ
ที่ช่องเดียวกันหรือคนละช่อง
คนละช่อง
อันนี้นนท์ดั้มซิ่ง
นี่อันนี้สาวนุ่นเลย
โอ้อันนี้สาวนุ่นดั้มซิ่งอันนู้นล่ะ
อันนู้นก็สาวนุ่น
สาวนุ่นเยอะเหลือเกิน
นุ่นยึดหมดแล้ว เบรกหัวทีนึง
ซูมค่ะซูม
เขาไลฟ์สดเหรอ
อีอ่ะ
ในระหว่างที่รอครับ เราก็จะส่งสายตาหวานๆเข้าหากันครับผม
เห็นตัวจริง
นี่ ส่งสายตาหวานๆเข้าหากันระหว่างน้องนนท์กับสาวเก่ง
ก็มาดีครับเนี่ยเนี่ย อยากเข้าโรงพยาบาลเลย
อ่า
ก็
ต่างคนต่างถ่ายกันแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเอารถไปช่างนะคะ รอรถคันข้างหน้านี้ช่าง กระจกขึ้นก่อน อันนี้เป็นรถพ่วงที่มารับข้าวนะคะ ก็มีรถตักสองคันนะคะ มีพี่แบงค์ขับนะคะคันนั้น นี่คนนี้เป็นป้าอยู่บ้านขวาวนะคะนุ่นเรียกพี่แหละเออ เรียกพี่ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ต้องเรียกพี่แหละมั้ง อืม ขี้หลีมากเลย แบบเดินพูดคนเดียวเหมือนคนว่าเลยนะ เราก็จะแอบถ่ายนะ มันรู้ด้วยว่าถ่าย นี่ ขี้เหร่มากเลย ผมก็ไม่ตัดเออแต่งตัวแบบทำตัวโปรมากเลย ดูมันถอดหมวก ดำก็ดำนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาครีมมาให้ใช้แล้ว มีการอาศัยผมค่ะทุกคน เดี๋ยวนุ่นขอตัวเอารถขึ้นไปชั่งก่อนนะคะทุกคน
นุ่นนะครับก็อย่าลืมนะครับ
อือดำมากเลย อ๋อเพิ่งอ่านตัวว่าเป็นตีเล็กสายมัน เพิ่งเห็น เราได้ตังค์แล้ว
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสาวนุ่นดัมซิ่งนะครับวันนี้ที่
เสร็จแล้ว ไปกลับบ้านได้โทรศัพท์แล้ว
เนี่ยโทรศัพท์เข้ามา
ยังไง นี่ของเขา
ทำให้เรา
มา
นะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่รู้
ทำให้ เอฟ ซี หายคิดถึงสักทีนะคะ
ใช่
เจอกันอีก สักสองสามอาทิตย์ค่อยเจอกัน
โอกาสหน้าโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ได้รู้รายละเอียดแล้วสำหรับ
ขายข้าว
ขายข้าวนะครับ คลิปนี้นี่ยี่สิบกว่านาทีเนี่ย จะมีช็อตหนึ่งที่ดุเดือด นะครับ นั่นก็คือการต่อราคาใครเห็นบทบาทการต่อราคาของน้องนุ่นแล้วนะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเลย
ดูพี่วุ้น
นะครับ
ชอบกระเป๋าอ่ะอยากได้ น่ารักมากเลยอะ
สำหรับผมตีเล็กสายมันน้องนุ่นดัมซิ่งน้องนนท์ดัมซิ่งวุ้นเส้นสายมันนะครับ
เขาจะไปเลี้ยงช้าง
วันนี้ อยู่ที่สหกรณ์การเกษตรนะครับอำเภอปราสาท ก็ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่
มองหน้าทำไม
สวัสดีครับ
ทำไม
ดำก็ดำ
คนทำงานเนาะไม่ได้อบตัวอยู่ในบ้านที่ไหนคนขยัน
เย้ คนขยัน อยู่นี่เหมือนจะคันมากเลย พี่รู้สึกคันยุบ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 
คันที่ฝุ่นข้าว
ฝุ่นข้าว
คุณเข่าเด้
เป็นขุนๆนะ
อะ
แล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ
เราก็ไม่กลับนะครับ เราก็จะอยู่นี่
น้องนนท์บอก ยังไม่อยากกลับ
ไปรถเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขายึดรถไว้ที่ร้าน
ไปเลย
ไม่รู้หรอกพี่ ตังค์จะพอไหมหรอกผมมีอยู่ห้าร้อยนี่ไม่ใช่หกร้อย
ค่าอะไรค่าซ่อมมาเหรอ
ค่าซ่อม
กินน้ำไหมนนท์
ไว้ไหน
เอามา
นนท์กินน้ำปะ
ไม่ครับ
อุ้ยน้ำหกแล้วมั้งในรถอ่ะ เปิดประตูเอาฝั่งนั้น
ยัง
ไปเข้าไปหานนท์
ตัวอยู่รถได้นนท์
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
แล้วก็บ๊ายบายค่ะ
เรากลับบ้านแล้วเด้อ ยิ้มใช่กลับไปแล้วเด้อไปทำงานแล้ว
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดช่องพี่นนท์รถน้ำซิ่งด้วย
ไม่เอา ไม่เขาไว้วันนี้แบบนี้แบบนี้
เขา ก็ใส่ยาสนีไว้ในนี้แล้ว
เขาต้องหาที่แขวน เอาไว้ตรงนี้ไม่ให้มันหก
นี่เหรอตรงนี้ไว้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ นี่
กลับบ้านแล้วเด้อ อีไปทำงานบ๊ายบาย
ก็บายบายไง
จุ๊บ เราจะไม่จุ๊บนะครับ บ๊ายบาย
บายบาย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่น่าจะถึงแปดนาทีมั้งนี่ ไปแป๊บเดียวเอง อืม น้องนนท์ก็จะกลับไปเอารถนะคะ เนื่องจากรถเสียซ่อมอยู่อู่วรรณรัตน์นะคะ นนท์ก็จะกลับบ้านนะ โอ้ยนนท์ก็จะไปที่ค้นข้าวนะคะทุกคน ดำอะ